สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score กลับมาลุยกันต่อนะครับกับฟุตบอลวันนี้เป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ผมหยิบยกเอามาให้ 2 คู่ด้วยกัน ชอบก็ใส่ตามนะครับไม่ชอบสวนได้เลย แต่สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ รวมเซียน911 สปอร์ตคลับของเราให้ add ไปที่ TN911 มีแอดนำหน้า ตามเสื้อนะครับที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ได้เลย หรือไม่นะครับคลิกลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์เนาะนะครับเข้ามากันได้เลย บอกเลยว่าในกลุ่มอย่างที่พูดครับไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว ยังมีพี่ๆนะครับกูรูฟุตบอลอีกหลายๆคนอยู่ในกลุ่มทีเด็ดของทุกคนก็อยู่ในโน้ตกลุ่มด้วยสำหรับวันนี้คู่แรกนะครับเราไปกันที่ฝรั่งเศสกันก่อนนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมัน รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเตะเวลาตี 3เจ้าบ้านปารีสนะครับแพ้มา 2 นัดติดไปแล้วนะครับเป็นการแพ้ให้กับบักเซยนะครับในรายการบอลถ้วยเฟรนช์คัพนะครับ2-1 และแพ้ในเกมลีกนัดที่แล้วครับแพ้ให้กับโมนาโกไป 3-1 นะครับแต่ถ้ามองผลงานในภาพรวมของพวกเขาต้องบอกว่าถือว่าพอใช้ได้นะครับเกมในบ้านเองก็ดูไม่ขี้เหร่แต่นัดนี้ครับอาจจะขาดทางด้านของเอ็มบัปเป้และทางด้านของแมสซี่นะครับรู้สึกจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาเยิร์นนะครับฟอร์มเนี่ยดูดีจัดๆนะครับ10 นัดนะครับรวมทุกรายการไม่เคยแพ้นะครับชนะไปถึง 6 เกมเสมอไป 4 เกมเยือนก็ดูดีอีกด้วย เล่นกันโหดแพ้ยากสุดๆนะครับผู้เล่นในวันนี้ครับมีทางด้านของมุลเลอร์นะครับมีทางด้านของเลรอยซาเน่และมีทางด้านของจามานมูเซล่านะครับที่พร้อมลงสนามสำหรับคู่นี้จิ้มไปได้เลยครับที่บาเยิร์นมิวนิกผมมองว่าบุกไปนัดนี้สู้ได้สู้ไหวยันไหวอย่างแน่นอนเสมอก็ยกไปนะครับพลิกล็อกชนะสดชื่นกันแน่นอนสำหรับคู่ที่2ครับเตะเวลาตี 3เหมือนกัน เอซี มิลานเจอกับทางด้านของสเปอร์อิตาลีเจอกับอังกฤษนะครับสำหรับเจ้าบ้าน เอซี มิลานเนี่ยผลงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าดูยังไม่ดีนะ10 นัดนะครับรวมทุกรายการชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอไป 3 และแพ้ไปถึง 5 เกมเลย เกมในบ้านเองก็ยังดูทรงๆนะครับยังดูไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์นัดก่อนครับเกมลีกแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้มา 4-1 เลย แต่ถ้ามองผลงานในภาพรวมของพวกเขาต้องบอกว่าใช้ได้เกมเยือนก็ตามฟอร์มเลยครับเล่นกันพอใช้ได้อยู่ ผู้เล่นในวันนี้มีทางด้านของแฮร์รี่เคนซองฮึงมินคูรูเซฟกี้นะครับพร้อมลงสนามสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับที่จะทำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นครับนัดนี้จิ้มไปได้เลยครับที่สเปอร์ผมมองว่าสู้ได้สู้ไหวไม่น่าแพ้เสมอยกไปพลิกล็อกชนะเยี่ยมโป้กันแน่นอน ต้น Perfect Score ครับขอติดดาวคู่สเปอร์ขอสรุปนะครับ2ตัวที่จัดให้มีทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกและทางด้านของสเปอร์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกรับทรัพย์นะครับเยี่ยมโป้ด้วยกันทุกๆคน ฝากกดติดตามนะครับช่องกันไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ